ครับ สวัสดีครับ ก็นะครับวันนี้จะมาแนะนำนะครับการใช้ iPad นะครับ สำหรับคนที่เพิ่งซื้อมานะครับiPad เนี่ยนะครับมันจะมี เขาเรียกว่าวิธีลัดนะครับในการเข้าเมนูในเครื่องนะครับ ใน สมมติว่าใครใช้ iPad ก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือเราจะชินนะฮะชินกับการปัด ปัดแล้วก็ ปัดขึ้นนะครับ ปัดขึ้นเพื่อเข้าสู่เมนูนะครับ เมนูเขาเรียกว่าเมนูลัดนะฮะ ถ้าเป็นพวก iPhone อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะปัดขึ้นถูกไหมครับปัดขึ้น มันก็จะมีเมนูขึ้นมานะครับ สมมติว่าเราจะไปเปิด Wi-Fi อะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะไปบันทึกหน้าจอนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราปัดขึ้นไม่ได้ละนะครับ หรือนะครับ ปัดลงแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นข้อความนะครับ ปัดลงแบบนี้จะเป็นข้อความ หรือถ้าเราแตะเอา แตะบนหน้าจอแบบนี้นะครับ แล้วปัดลงมามันจะเป็นการค้นหานะครับ อ้าวแล้วทีนี้ การเข้าเมนูลัดเนี่ยมันจะเข้ายังไง หรือปัดข้างนะครับ ปัดข้างก็ไม่มีนะฮะปัดข้างไม่ได้เนาะ ปัดข้างไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันจะมีวิธีการนะครับก็คือ อยู่บนมุมขวาบนเนี่ยนะครับ ก็คือเวลาเราปัดก็ ประมาณนี้นะครับ ปัด ก็เอามือไปไว้สีขาวเนี่ยนะครับ แล้วก็ปัดลงมา เห็นไหมครับ ปัดลงมาเฉยๆอย่างเงี้ยนะครับ นะครับ ก็จะเข้าเมนู พวกโหมดเครื่องบินนะครับ โหมด Wi-Fi Bluetooth อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เวลาเราจะบันทึกหน้าจอก็ แช่ไว้นะครับ จิ้มแช่ไว้ แล้วก็อันนี้ก็เป็นการปิดเปิดใหม่นะครับ เวลาที่เราจะบันทึกหน้าจอนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับใครที่หา เมนูเนี่ยไม่เจอเนี่ยนะครับ ก็ iOS ใหม่เขาจะเอาไว้ตรงมุมขวาบนแล้วนะครับ ก็ปัดแบบนี้นะครับ โอเคสำหรับ คลิปนี้น่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่กำลังเริ่มใช้ iPad นะครับ ครับ ก็ สวัสดีครับ